เอา
มีหลายขวดเลยว่ะ
เบิ่ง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 ไม่สักนักเจ้าครับพี่น้อง่
ไม
เอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เอ้
หนูแม่
ยเกี่ยวเป็นเกี่ยวครับ
หนูแม่อุ้ยมัน
หาเขียวเนี่ยนั่นติเนาะ
กันมือ
โอ้ตายตายกัดมือกู แม่งเอ้ยบ่บุ่มเลยว่ะ โอ้ย
ดูกันมือดูกันมือ
กัดมือด้วย
ดูกัน
โอ้ยเลือดตัวเลือดเลยแม่ง
ก็ไม่ เจ้าไปเอานิ้วจกปากกันได้ยังพี่ใหญ่ฮะ
เออ
เจ้าเอามือไปใส่ปากอย่างไร
มันดีเอามือประกัด โอ้ย
สวัสดีครับ
น้ำมือเนี่ยเห็นหางงูแล่นบ่หางหนูหางงูติดปะวะ
พบกับช่องแอมมี่กินเล่นเที่ยว Channel ครับพี่น้อง พบกับผมกับคนเก่าคนเดิมทีมงานอีสานน้ำล้นผมแอมมี่
กับแม่งข่อยจกนะ ไปลีว่ะ
ผมมาแดงบังใจ
จอมจอมหุ่น
มาฮิศักหมวดสุริยาครับพี่น้องวันนี้มา
นั่นหนูคักๆอีเดียวดู
ขุดหนู พากันมาขุดหนูครับ
ไหนหนูไป
หาคน
อยู่ดีล่ะ มันคนละหู
หลังจาก แล้วเวียกแล้วงานแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้บุมมาแดงกำลังขุด
หนูนั่นดีนั่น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 
ไหนไหน เออเออหนูอีหลี
ย่าย่าย่า
หนู ลูกแก้มันสิ
เออลูกบ่ย่างหลายเลยว่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะมาอยู่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกมันอยู่เดี๋ยวเอากระสัง
ย่าง
ลูกแกลูกแกพี่น้อง
มากระสังมา
หลายกระซังมากระซังมา
กระสังมาเดี๋ยวมันจะออกหุ่นนี่
กระซังมา
สองตัวแล้วสองตัวแล้ว
กัดมือกูหาม
ใหญ่มันกัดใหญ่
บ่
บ่ต้องหักจบใส่กระ
มันกัด
แม่น
ทำถ่าตัว เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ต้องหักใส่เลย
ใส่กระสังโหลดใส่โหลดใส่โหลดใส่
ใส่เลยบ่ต้องหักมันสิตาย
ลูกย่างหลาย
อ๋อบ่ยังหลายเลยว่ะพี่น้อง
ลูกใหญ่ซ้ำไปว่าหางหนูก็คักเหลียว ลูกใหญ่ซ้ำเนาะ
เพียงว่าบ่มีแบบมีงานนี่นำกันในหนูตัวนี้
เต็มเลย เต็มเลย
ปล่อยมันออกมาทางพี่ใหญ่เบิ่ง ได้บ่พี่ใหญ่ได้บ่ได้บ่ นี่ครับตัวที่สามนะครับลูกมันครับมีซักรังจับคุณนะพี่น้อง
พุ่นดุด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 มันดุดมันดุด
ไหนไหนไหน ลูกไงเลยเดี๋ยวนี้ ลูกกกเลย
เพิ่นละตัวนี้
เมื่อบ่
มาพี่ใหญ่มาเดี๋ยว
เดี๋ยว ปล่อย มันเป็นมันครับคนนี้ ว่าแล้ว
จำนี่ก็พ่อขวดแล้วมกกับตัว
จัดให้เจ้าที่แล้วเนาะ
มันเหลืออีกเด้อพี่ใหญ่ย่าเนาะ
ไม่ใช่
อีหูมันแยกตัว
ว่า
ไหน
โอ้ยน้ำมูกอ่ะ
อยู่ ที่ใช่ดิ เสียบ้าบักยกมาก
มันอยู่น้ำแม่มันอยู่
เดี๋ยวแต่ขี้ดินเหลียวนี่
เออ เอ
เออถ้าสิแม่มันมีผลงานสิเนี่ยเนาะ
เอเอ
ผลงานดีไปตะมัน
เออ
เห็นแล้วพี่น้อง
นี่นี่หูนี่ว่าท่านไปบ่เนี่ย
บอกว่ามี
มีอีก
นี่ พูดน้ำพ่อได้พูดไป
ดีบ่ดีกับต้นฟังต้นเบิ่งเอาครับพี่น้อง
มันอีบ่กินบ่สมเกี้ยงข่อยตี
โอ้ยมันกินหมด
โอ้ยว่าหนูจินบอกสมเจียงเหรอ
กินเหล่า
คือบ่มี
แพงลอยมันจินจินบ่บ่
นั่นหูนั่นเราเคยพูดไป
อีเหลียวเนาะไปแพงมาเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่น้องเมื่อกี้นี่หนูต้นใหญ่
เดี๋ยวข่อยคนให้เจ้าอยู่ทางก่อนพี่ใหญ่เดี๋ยว
มันมีแมวต้นนึงเมื่อกี้ผมถ่ายให้บ่ทันครับ
มันต้องมีหลายกว่านี้
โอ้ย
หมูบักอย่างหลายนี่มามาอยู่หูเดียว
ตอนนี้ว่า หลายโตอยู่มีแต่กำลังอยู่ก้นนี่ก็บุ่มมาแดง
บ่ผิดหวังเด้บ่ผิดหวังเด้ หากินยาก
เกี่ยวเป็นเกี่ยวครับบ่นี่
หากินกันเพราะซ้ำนี่บ่คนเฮาไหนอยู่ไหน
หลายมือแล้วบ่ได้ลงคลิปไปเบิ่งพี่น้องผมไปกดถือปุ่ม
บ่อยู่พูดไปนั่นบ่
เออเหลือแต่หูตัวนั้น
รีเฟรชยังก็ขึ้นฟอร์แมตแม่นอนรับ เรียกมาหน่อยมาหน่อยมันไปกดถือวันนี้มันลบคลิปเก่าออกมือบ่ได้ลงจักเที่ย
มาเลียหน้าจอโทรศัพท์ โอ้นั่นดีนั่นดีนั่น
เป็นอาทิตย์แล้ว
นี่มีอยู่นี่มีอีก
ผมกับบ่ได้
โอ้ยกูอุ้ยว่าสิไหน
ค่อยว่างครับช่วงนี้เพราะว่าออกไปเรียนวินบกสครับ
โอ้เรียนทั่วแล้วกัน
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งนะพี่น้องอยู่ซื่อๆบ่ได้แล้ว
แต่มันเรียนเลย
มันมีแถว
ทุกคน
หนีหลาย
บ่
อย่ามาคนนี่
บอกจกขุดเบิ่ง
เดี๋ยวหมวยกูเดี๋ยว ไอ้บุ้มมาคนให้บุ้มไอ้ที่ใจคนนั่น
โอ้เสียม
โอ้ยจ้าเลยแล้ว
โอ้เสียม
นี่
ได้พอกินอ่ะตัวนั้น
ทำนี่แล้ว
บกกินบ่จีทำนี่แม่นบ่
บ้านเฮาหากินยากอย่างเนาะ
เมียน
มีบ้านเฮาอะหากินคนเดียวบ่
บ้านเฮาก็ทำบ้านเฮานั่นแหละ
บ่หมก
วิถีชีวิตไทยอีสานบ้านเฮาพี่น้องแล้วเวียกแล้วงานก็หาอยู่หากินตามยถากรรมครับ วลีปหาปุระปริปุเรนตุสังกปา
อันอันอยู่อยู่นี่นี่โน่นั่นห้อยปุยดันยืนยืนอยู่
โอ้มันขวยสู่ความตัวนั้น
พุทธมีนาเพียอย่าง
เอาหังมันตัวนั้น
ทั้งหนูนะ
เออ ตะกี้พี่ยาเราขอเบิ่งให้พร้อมเลยคุณกับเราตะกี้ตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยเลย
เออแม่น
เราเราก็บอกเลยว่าหนูอยู่อยู่นะ วันนี้พ่อตัวน้อยดิเอามาเลี้ยงนี่เป็นเด็กหน่อย
เอา
นี่ครับบังชัยนำ ทีมเองเลยครับ
ฝีมือได้เพิ่นนี่
ฝีมือเลยพี่น้องนี่
มือไหนเป็นแชมป์ซุมือแล้วเว้าเลี้ยงเมียได้
เออ กันเมียบดาเนี่ยเป็นเรื่องผิดปกติพี่น้อง
ผิดปกติ
กันเมียดาคือว่าปกติของเรา
แสดง โมเมนต์เรา
ไม่งั้น
เอาก็เว้าคำเดียวก็พอแล้วกับเมีย
เออ น้องกันไม่ได้เขาเขาอย่าไปบอกอะไร
เอาไว้ใหญ่แล้วค่อยพ้อกันนี่เดี๋ยวแต่ตำนี้เข้าเท่าให้เฮาแล้ว
เออ เวลา <laughs> นี่พี่น้อง หวังใจเป็นสูตรเลยครับสูตรเนี่ย เวลาเมียหายเขาบอกคำเดียวพอแล้วก็ย่างหนี อย่าไปเถียงครับ นี่มายิซักกับเปียยาครับหรือหมวดสุยากำลังก่อน
แต่ว่ามีอีกเอาอยู่เหนียวมันต้องมีตัว ลูกได้ยักตัวเมื่อกี้
เรียนแมงอีเรียน
ลูกเลยจักตัวว่าสี่ตัว
ไปเบิ่งทั้งผู้ใดยังไปพุ่น
โอ้ย
อีตัวนึงเนาะ
มันมีมันออกบ่เดินทางกัน
แจ็ค บุดลัดกันไปเลย ใช่เจ๊
มันต้องมีตัวผูเนาะถ้าบ่มีตัวผูมันจริง สองลูกได้ยังไงวะ
นี่นะครับ วิถีชีวิตไทยอีสานบ้านเฮาครับอยู่ง่ายกินง่าย บ่ต้องไปทะเยอทะยานหยังที่มันเกินตัวเจ้าของครับพี่น้อง อยู่แบบบ้านๆไทยบ้านเฮา
โอ้ยอยู่ออกแล้ว
ไหนไหนไหนเอ้ย เร็วเร็วเร็วโอ้โหเพียยาทางหลังเพียทางหลังทางหลังทางหลังทางทาง
แอม ออกจากไง
เดี๋ยว
ไปเปียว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 
กัดกัดกัด
เดี๋ยวอยู่นี่ไอ้บุ้มมึงก็จบไปยังมือกู
เอ้ยยังวะ
กูคุบอยู่นี่
หนูเรียนเนาะ
เอาหักแล้วหักแล้ว พี่เอาข้างพี่เอาข้าง
มีบัวมีกระตำมือกูอยู่เนาะ
ไหนไหน
ว่าเทียว่า เบิ่งเขาผสมเกียให้หมูกินมานี่
คือบ่คุบมาเอา
เงินออกบ่ได้ออกมาบ่ได้
นี่ขึ้นไปแล้วนั่น
บ่แม่นมันลอยละติเหรอ
ปล่อยออกมาโหลด
ขึ้นไปแล้วนั่น
อืมเขายกไว้อยู่
ปล่อยออกมาโหลดมันหมดแล้วอ่ะ
บ่
หมดแล้วแหละผม
เบิดจะไหนมันบ่บ่หกเอ้ยนั่นน่ะ
นั่น
ค่อยๆ
โอ้ขึ้นไป
ได้ได้ขึ้นมา
ขึ้นไป
ดึงหางดึงหางบังดึงหาง
โอ้ยมันขึ้นมาโหลดอ่ะมัน
ดึงหางบังไม่แล้วมึงบัง ไว้ไม่แล้ว
ปล่อยมันออกเลย
แล้ววิ่งไปมันจะออกเลยจี
มันอีกัดมือข่อยเห็นแล้ว
โอ้ยมันกันได้ไปยังมันมีผมมีแห้งเนี่ย
โอ้ย เออ เอา
ปิดไว้ดีกว่าว่ะ
โอ้ย
โอ้ไต่ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
ว่ะ โอ้
ไม่หรอกโอ้ย
มีอีกมีอีกมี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 
มันเบิดละเบิดแล้วเบิดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วพี่น้อง
อ่ะ
กันมือ กันมือ
โอ้ยกัดกัดกัดมือกู แม่งเอ้ยบ่บุ่มเลยว่ะ โอ้ย
หนูกันมือหนูกันมือ
อยากกัดมือได้
กัดมือด้วย
หนูกัน
จับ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 
โอ้ยเลือดตัวเลือดเลยแม่ง
ก็ไม่ เจ้าไปเอานิ้วจกปากกันได้ยังพี่ใหญ่ฮะ
เอามือไปใส่ปากมันเนี่ย
เจ้าเอามือไปใส่ปากอย่างวัน
มันดีเอามือมากัด โอ้ย เอามือไปกัดด้วยว่ะ
จำได้ว่าตัวไหนยำหวนขึ้นแน่วันนี้
ตัวไงมึงยังตัวนี้
ตัวหน่อย
ตัวไหน
แต่เป็นตัวแม่เป็นนิ้วสอดไอ้
ทำบ้าว่ะ
นิ้วสอดพี่น้องเมื่อกี้
เยอะยาก
มือนึงจับหัวมือนึงจับขากัดมือเลย
การหลุดไม่ยังทำมือ เฮ้ยมันมีแผลมันก็ยังเดี๋ยวพ่อข้าสอก
เออ
เดี๋ยวพ่อข้าสอกไม่ปล่อยหนูกันเลย
บ่ายเลยเราโอ้
เดี๋ยวรู้มาหอดข้าสอกยังไม่อยาก
ปล่อยก็บ่
มีข้าวเดี๋ยวจะวาว เป็นเป็นโลสองโลอ่ะ ผมบอกใหญ่สมีผู้เดียว
มา วัดสุริยาตอนนี้ศูนย์หนักพี่น้อง หนูหนูกัดนิ้ว
เดี๋ยวพ่อข้าสอกเลยวะ
เออ
มันจะบัวทางง
ตอนนี้กำลังกลกับพี่น้องวัดสุริยามหิศักดิ์ปุ่มมาแดงนี่ครับบังชัยครับ มากันมื้อนี้หาคนครับผม
เขาบ่ทันได้ตัวได้ใหญ่ยะ ผู้อยู่บ่ได้
เนี่ย
เรามาแพง
แม่งโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายปล่อยหนูให้กันได้คนบ่ได้กัดมีปล่อยหรอก
ตัวว่ากี่เดียดแท้วะ
กัดเสียเลย
จากวัดจากของยูไอวาย
ไม่ใช่ใช่
เบิ่งใหญ่ครับพี่ตันให้ ทั้งไหน
มือหนึ่งจับหัวมือหนึ่งจับ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
หางมันกัดมือเลย
เปิดเลย
เออมันจ้าโอ้
เปลี่ยนมาดิออกเลย เขียนแล้วมันเขียนแล้วมัน
บ่ได้แต่มีอยู่ตัวนึงอยู่มีอยู่ หนูตัวเดียว
บอบอบอหุ่นดูยังอยู่กันแค่
บุมมาแดงกำลังไปเอาแนวแก่พี่น้องน้ำเมียดาเด้อครับ
แก่ที่หมด
บ่แม่นน้ำปลาดาเด้อน้ำเมียดา ตอนนี้มเหสักกำลังถาก ถากออกให้บางใจบางใจอีกคนพี่น้อง
ทุบหนูให้ว่า
เนี่ยเปรียบมันเลย
เสี้ยนหนูเดี๋ยวนี้
อยู่ตัวนึงนี่
ตลอด ทศวรรษที่ผ่านมานี่คือเขากลหนูเป็นอาชีพเลยพี่น้อง ก่อนจะไปเรียนรถดิมซื้อรถดำนี่แล้วก็กลหนูขายนี่แหละ
จุดได้จีรถดำ
แม่น
เฮ้ย
กลหนูขายจนละว่าได้ซื้อรถดำเลย มันธรรมดาเลยครับนี่
แล้วก็ยังมีอยู่
ไม่
น่ะมาก่อนเดี๋ยวก่อนออกมาก่อนแล้ว
เฮ้ยมันกัดมึงไหน
นี่นี่
เอาเหล่าเนี่ย
ดินเลย
จับตั้งหัวจับตั้งหางไงหนูกัดมือได้บ่เด้อ
จับขางยกโบวานะ
ยับ มันจากมันจากวายวาย กอดกันนั่น
กอดกัน
หมดแล้ว
เหมือนเดิมเลยพี่น้อง ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ สมัครกดติดตามครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า
บัวบัว
อี พี หน้าผมจะทำจะเบิ่งก็รอติดตามครับ
มาไต่มันคุยไหม
ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมครับพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายปูนปูน
จะปัด
รู้เลยสิ
หมดเลย